สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ ย้ายกลับมาบ้านแล้วครับ ทำงานไม่ได้ครับ ความร้อนไฮดรอลิกขึ้นสูงมาก กลับมาเดี๋ยวจะล้างแผงครับ แผงไฮดรอลิก แผงหม้อน้ำแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกเลยครับนี่ น้ำมันไฮดรอลิกหมดสภาพหรือเปล่า ก็ลองแก้ไขสถานการณ์ดูครับว่ามันยังไงครับ <laughs> แก้ไขไปทีละอย่างครับ เพราะว่ารถเก่านอกรถไม่ได้ใช้งานนะครับ จอดทิ้งไว้ ถ้าจะเอาให้สมบูรณ์ก็มีแต่นู่นแหละ ป้ายแดง <laughs> รถมือสองครับต้องทำใจครับ สวัสดีครับป๋า โอ้ มันร้อน ไฮดรอลิกมันร้อน
เป็นไรไอ้เขามีแผงไหมล่ะ
น่าจะ มีครับมีแผง
แผงมันตันไหมล่ะ
เนี่ย เดี๋ยวว่าจะล้างแผงดูแล้วก็เปลี่ยนไฮดรอลิกใหม่เลยครับ
ใช่ใช่ให้เรียกก็เปลี่ยนใหม่ไปเลย
กลัวมันหมดสภาพนะครับ
กลัวหมดแล้วก็ล้างแผง
ครับ
พอแผงตันมันก็ร้อน
ครับมันร้อนผิดปกติครับ
กลิ่นอะไรเนี่ย
ครับ
กลิ่น ถ้ารถยนต์ก็บักฮาร์ดแล้วนี่กลิ่นอย่างนี้นี่อะไรไหลเนี่ย
นี่ โอ้ยท่อนั่นแหละที่มันหลุดครับ โหเฮ้ยนะโหเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยหัวหน้าอาจารย์น้อยไม่ใช่หัวหน้าหรอก
<laughs>
ยังอยู่ดิไม่ได้เป็นทหารกับเขาแหละ
ท่อมันหลุดเปล่า สายรัดมันขาด
นี่นะ
ครับ
อะไรเนี่ยไฮดรอลิกนี่แหละ
ไฮดรอลิกนั่นแหละครับ
โอ้ทำไมมันทำอย่างนี้มันจะอยู่นี่อย่างนี้นะมันอาจจะเป็นเหล็กใหญ่ เนาะ
มันต้องให้มันเล่นตัวไงครับ
อ๋อนี่มันเล่น
ครับถ้าใส่เหล็กยาว
ในแผงมันอยู่ตรงไหนแผงไฮดรอลิกอะ
ฮะ แผงมันอยู่ฝั่งนู้นครับติดกับ
อ๋อ
FC เออ
FC ติดตามมาทุกช็อตครับ
ทุกช็อต ช็อตแก้ผ้าด้วยดูอย่างดี
โอ้
ดูไม่ขาดเลยชิวอยู่นะอย่าโชว์คุยเบอร์เซ็น
เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกใหม่ครับแล้วก็ล้างแผง
ไฮดรอลิก
แก้ไขสถานการณ์ดูก่อนครับ
ไฮดรอลิก เนี่ยมันเหมือนใสอยู่นะ
ผมว่าไซส์เลยของนอกด้วยครับ
ก็ดูว่าใสดีจนมัน
ครับ
ไม่ขุ่นไม่อะไรเท่าไหร่ แพงแน่นอนเลยนะ ไม่ได้โทรถามบริษัทมันเนี่ยว่าไป รู้ว่า ดูจะสะอาด
แต่มันไม่นั่นเลยครับมันเหมือนกับอันนี้แล้วอะ
เหมือนหมดอายุเหรอ
ครับมันไม่ค่อยเหนือเนี่ย
บ้านประมาณรถ
ได้กี่รถเมื่อวานได้ คนละกี่แจ็ค13ได้20รถ
แต่แรงดีใช่ไหม
โอ้สุดจัดครับ
แรงมันร้อน
ไม่ต้องห่วงครับ เอาครับผม
มือเนี่ยลูกน้องแจ็คเจเจเนอร์
โอ้
ไอ้รู้จะช่วยเมืองดิ
โอ้
ใครเป็นไร
ไหนครับ
จุลมันนะฮะพวกคัสเตอร์ชนไก่แล้วระวังนะ
ไม่
กระพลาด
เฮ้ยได้คลาส
มันรู้สึกไงรู้แต่เกิด
ผมมันไม่เกี่ยวไปเกิดไอ้ต้องระวังถ้าเกิดซ้ำซองตายเลยแหละมันไม่เกี่ยวกับออกกำลังกาย
เป็นไปหมดเลยครับ มันไม่เกี่ยวกับคัตเตอร์คัตอะไรหรอก
คัสเตอร์ชน
โอ้สายรัดขาดครับ
น้องมิว
ครับ
เอาไว้เราได้ล้อมท่านไว้หมดแล้ว
เราได้ล้อมท่านไปหมดแล้ว
ท่านที่เป็นโควิดห้ามออกจากบ้าน
<laughs> 2 ขีดได้2 ขีดในล้อมขีดหนึ่งใช่ไหม
มึงเป็นยูทูบเบอร์มึงเขาอะไม่มีใครติดเลยยูทูบเบอร์สังเกตดูอะไม่เห็นมีใครปิดเลย
มันไม่ตรวจอี
ไอ้พวก วิ่งดินพวกอะไร
แกนุทานเนี่ย
ลูกน้อยตินไม่เห็นมันใส่
ไอ้มูลนิธิอะไรนะที่บอกว่า
แบตใส่อะไรไม่เห็นมันเป็นอะไรสักที
นโยบายของเราไม่ตรวจ
เหล้าขาวไง
เออใช่ไม่ยิ่งไงเราน้อยสงสัยไม่ขึ้นหน่อยหมอนั่น
พลังเหล้าขาวอ่ะ
สังเกตดูพวกมันนั่งกินข้าวด้วยกันไม่เคยใส่แมสใส่อะไรเนาะพวกนั้นน่ะ
<laughs> ครับ ครับ
ไม่เห็นมันเคยว่าติดโควิดเลย
พลัง40 ดีกรีไม่ธรรมดาครับ
ข้างในก็ยังสวยนะ
<laughs> ได้อยู่ครับป๋า
แก้ไขตัวนี้ได้ก็ดูสว่างแจ๋วเลย
แจ๋วเลยครับ ครับ
ดูว่าข้างในเนี่ย เออถ้ารัฐแกดักฟรีมอยนี่จ้าคือเบื้องเงี้ยกระเดาเงือบอ่ะ
แล้วมันไอ้นี่ด้วยอ่ะป๋ามันทำงานกับฝุ่นมาไง ทีนี้มัน
ต้องดักฟิล์มทำไมเลย
เมื่อได้ครับผม
ประตูรานา
ลองเทรลทุนใบไงน้องใบไงน้องนะนี่เนาะ
ครับ
อ๋ออาปุน
มีแต่ปูนแล้วไหมป๋า
ไหน
เนี่ยมีแต่เศษปูนติดเลย
สงสัยรถคันนี้มันอยู่หน้าปูน
ครับอยู่โรงงานอยู่อยู่ไซต์งานนะ
ใช้งานปูนเนี่ยโอ้ดู
เนี่ยมันติดตามนี่เห็นไหมป๋า ขาวๆเนี่ยมีแต่ปูนนั่นนี่ปูนเกาะเป็น เนี่ย
นี่ยาวสนิมปูน
เอ้ยเสน่ห์นี่
สนิมปูน
เหมือน
อันนั้นเป็นไอเขาเรียกไอ้นั่นนะ ไอ้ ที่เทอร์โบอ่ะที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวไม่
ครับนั่นแหละไอ้ตัวไอ้นั่นน่ะ
ทำไมมันมีคราบอะไรเลย
คราบน้ำคราบน้ำป่ะ
เออ เนี่ยไหลลงมานี่เลย
อืม นั่นน้อยอันนี้สมัยมันเคยมีตึกอันนี้นั่นน้อยเองเลี้ยงเอ้ยบ่
อ๋อเลี้ยงไอ้ท่าใช่กัน
อ๋อ
<laughs> ตก อันนี้อินเตอร์แอร์
อินเตอร์ครับอินเตอร์ เขาเรียกอินเตอร์ ตัวนี้อินเตอร์ตัวล่างนี่แอร์ ข้างในจะเป็นแผงหม้อน้ำกับแผง oil ไฮดรอลิกคู่กัน
ทายมันเอามัดลาไฮโดรลิก
โอเคเลย
ทายมันเอามัดลา มัดได้ดอลแซ่สบรถ
อู้ จานหน่อย จานหน่อยผมขอถังหนึ่งเด้อ ฮะ
ให้
เอาไปเติมไอ้ดำให้แซก
โอ้ไม่ใส่รถพระ
<laughs>
โอ้ยลูกโอ้ยลูกมาช่วยเลยเย้ ไอ้ท่าเฮ้ยรีบบอกเลิกก็เธอถวาย ครูเลยโอ้ยสันไอ้ปรับชื่อ
ไหนระบายตรงไหน
น่าจะก๊อกเนี่ยนี่
ไหน
นี่
ไอ้ชนิดแต่ละบ้านดักแม็กเอระบาเลย
มันต้องถ่ายออกจากปั๊มหมดเลยบ่
แต่บ้านปีอนุดักแม็กถ้าโอ้ยเลย
กัดก๊อกบ่
ไม่เบอร์จีนลงโทนี่เลย นี่เม็ดโคกนี่ก็เจ
อ๋อได้ฝั่งนี้มีไหม ปกติมันจะมี ข้างล่างถังอ่ะ เราเปิดฝาดูอ่ะ มีฝาไหมล่ะ มาเปิดฝาดูก่อนเผื่อมันถ่ายตรงนี้ นี่ครับปีเตอร์สายดันกลับมาแล้วครับ โอ้เสียทุน
ไอ้ล่างแอร์อย่าง
หายหน้าหายตาแล้วเสียทุน
นี่ไอ้น้อยอยู่ไปติดต่อมาเลย
เรียกแอร์รถเจ้า รถเทเลอร์นะ เอาเรียกรถเทเลอร์ โอ้ย
มาไปตึบเล็กบ่ไปตึบแบกปึกไม่บ่
ตี
เนี่ย
ติงโมมาเฮ้ย
มันร้อนจนสีมันเหมือนไหม้อะ
บาทติ้งโมมาเฮ้ยเนาะกรองคังกรองบุย บาท บาท ติ้งโม บืมโรยบาทบาท บาท เบิด บาทบาทเธอเอาเจมถอดข้างล่างเลย
นี่ได้อันนี้ก๊อกถ่ายน้ำไหมนี่
พวกไข่น้ำ
เนาะ
นี่ปูลงดอกบาท อ่ะพีเตอร์แจ็คบาท บาทโมวินเยอะบาท
<laughs> จบเครื่องเลย
โงกี้ กี่ยมจนเจาะเด่นบาท
เอ็มตอนไหนของเสียขาว กี่โพส
ไปโทรที่บ้าน
กี่โพสโมกี่โทรรองพี่มี27ไหมมีกี่การเมืองโม
เอาถังมันลง
แจ็คไม่ไปนี่วดิ
เดี๋ยวจะถ่าย ไม่รู้ว่าตรงตัวถ่ายอยู่ตรงไหนนะ น่าจะตรงนี้หรือเปล่า โอ้มันไหม้ เหมือนไหม้เลยดินี่ เนาะ
นั่นแหละ กลิ่นเหมือนค่าเลยเราว่าถ้ารถยนต์
เนี่ย ไอ้นั่นรัดเห็น เปลี่ยนไหม ห้องไหน
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ